มื้อนี้สิพาไปเบิ่งการประกวดมิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบสาม รอบ final เปิดตัวด้วยโชว์อลังการจาก พี ดี และมิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบสอง พร้อมเหล่าสาวงาม ยี่สิบ อำเภอ
พี่ณวัฒน์ครับ อุดรธานีจะเดินเข้าไปสู่มงทองได้หรือยังครับ
ตามด้วยรอบชุดว่ายน้ำและชุดราตรี และ special guest รับเชิญในงานคือชาลอตออสติน และชมพูอาทิตา รองอันดับ สี่ Miss Grand Thailand สองพันยี่สิบสอง และอิงฟ้าก็โทรมาเซอร์ไพรส์กลางงานประกวด
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวอุดรธานีนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่ฟ้าต้องขออภัยจริงๆเนื่อง
และแล้วหมายเลข เจ็ด น้ำโสมก็เข้ารอบ top ห้า ทำเอาเพื่อนๆกรี๊ดสนั่นเลย ใดๆคือทนถือป้ายหล่อมาก ช่วงตอบคำถามให้นางงามใส่หูฟังเพื่อความเสมอภาค และวินาทีที่ทุกคนรอคอยเข้ามาถึง
ศูนย์ เจ็ดค่ะ
จ๊อสแจ๊สบันเทิงศิลป์ก็ขอแสดงความยินดีกับฝนพัชริดางอนกิ่ง มิสแกรนด์อุดรธานี สองพันยี่สิบสาม ก็ขอเป็นกำลังใจให้ในการประกวด มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสาม ต่อไป